วัดสวยในเมืองไทยของเรานั้นมีมากมายหลายวัดด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้นายภาษาจะพาทุกท่านมาชมวัดสวยๆที่ภาคอีสานกันนะครับ ซึ่งทางแอดมินได้รวบรวมมา ยี่สิบ วัดสวยด้วยกัน ลำดับที่ ยี่สิบ วัดศรีบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ วัดศรีบึงบูรตั้งอยู่ที่ตำบลบึงบูร อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษลำดับที่ สิบเก้า วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมจังหวัดมุกดาหาร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดภูมโนรม ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ลำดับ สิบแปด วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนชยางกูล บ้านธาตุพนมตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม ลำดับ สิบเจ็ด วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวจังหวัดอุบลราชธานี อีกชื่อหนึ่งคือวัดภูพร้าวหรือชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดเรืองแสง ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงในอำเภอสิรินธร ลำดับ สิบหก วัดประชาคมวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดป่ากุง ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ลำดับ สิบห้า วัดหนองแวงจังหวัดขอนแก่น เดิมชื่อวัดเหนือตั้งอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น ลำดับ สิบสี่ วัดเขาอังคารจังหวัดบุรีรัมย์ วัดเขาอังคารตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ลำดับ สิบสาม วัดมงคลคชารามจังหวัดสุรินทร์ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดช้างหมอบตั้งอยู่ที่ตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ลำดับ สิบสอง วัดถ้ำสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดถ้ำ ตั้งอยู่ที่บ้านคูหาพัฒนาตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหา ลำดับ สิบเอ็ด วัดเนรมิตวิปัสสนาจังหวัดเลย เดิมชื่อว่าวัดหัวนายูง เป็นวัดอยู่บนเนินเขาตั้งอยู่ในอำเภอด่านซ้าย ลำดับ สิบ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนคร วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตั้งอยู่ที่ริมหนองหานถนนเจริญเมือง อำเภอเมืองสกลนคร ลำดับที่ เก้า วัดถ้ำแสงเพชรจังหวัดอำนาจเจริญ วัดถ้ำแสงเพชรอีกชื่อหนึ่งคือวัดศาลาพันห้อง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ลำดับที่ แปด วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร วัดมหาธาตุเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองยโสธร ตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองยโสธร ลำดับที่ เจ็ด วัดเจติยาคีรีวิหารจังหวัดบึงกาฬ หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดภูทอกตั้งอยู่ที่บ้านคำแคนพัฒนาหมู่ที่ หก ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไล ลำดับที่หก วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ที่ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองหนองคาย ลำดับที่ห้า วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม อันเป็นรอยต่อแผ่นดินสามจังหวัดคือ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลย และจังหวัดหนองคาย ลำดับที่สี่ วัดวังคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่บ้านนาวี ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ลำดับที่สาม วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดพุทธวนาราม ลำดับที่สอง วัดป่าอินทรเทพประดิษฐ์ จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดที่มีอุโบสถสีทองอร่าม อีกทั้งมีเจดีย์ทองและองค์พญานาคสีทอง ที่แกะสลักลวดลายอย่างสวยงาม ประดิษฐานล้อมรอบตัวอุโบสถด้านใน เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธธรรม หรือบันดาลสุข และมีพระนาคปรกให้สักการะด้วย ตัววัดตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบ อีกทั้งยังอยู่ในเส้นทางชมดอกกระเจียว เพราะอยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เพียง ห้า กิโลเมตร ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะมากราบไหว้ขอพร หลังจากที่ไปเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวได้ และลำดับที่หนึ่ง วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา วัดบ้านไร่ วัดเก่าแก่ในตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด เป็นวัดสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั้งประเทศ